สวัสดีครับวันนี้ ก็จะมาแนะนำการดูแลบำรุงรักษารถยนต์ ในเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากรถยนต์ของเราเป็นรถ ที่มีสภาพเก่านะครับก็คือ ถ้าเราเราก็จำเป็นต้องดูแลและบำรุงรักษาด้วยตนเองนะครับ เทคนิคง่ายๆในการดูแลบำรุงรักษาของเรานะครับสิ่งที่จำเป็น อันดับที่หนึ่งก็จะมี หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ สังเกตดูดีนะครับก็จะมีระดับน้ำก็ให้อยู่ระดับ มันมันจะมี low low แล้วก็ full นะครับระดับหม้อน้ำก็ควรจะอยู่ตรงนี้นะครับ การเติมหม้อน้ำก็อยู่ในระดับที่ full นะครับก็คือว่าถ้าให้สูงเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ก็สังเกตดูวิธีการดูนะครับก็มันก็จะมี เขาก็จะบอกมาเป็นว่าเห็นไหมครับมี ถ้าไฟเต็มก็จะเป็นสีเขียวสีแดงแล้วก็สีขาวตามลำดับนะครับ แล้วก็มี ที่สำคัญอีกอย่างคือ ระดับหม้อไอ้ไอ้นี่ครับเป็นหม้อ หม้อน้ำสำหรับไอ้คือไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็เติมให้ระดับนะครับ สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็จะมี นี่นะครับ ตัวนี้เป็น น้ำมัน power นะครับน้ำมัน power ก็จะมีนะครับมีลำดับก็จะมี max แล้วก็ min แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับก็มีสภาพอย่างนี้ สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับก็จะเป็นของมันก็จะมี ที่บอกมีขีดอยู่สองขีดนะครับ ก็ ถ้าสมมติมัน มันต่ำกว่าเราก็ต้องเติมให้สภาพให้นั่นใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การแนะนำเทคนิคและวิธีการดูแล เครื่องยนต์ของเราในเบื้องต้นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับช่อง Pet Pan Channel นะครับ แล้วก็ติดตามช่วยติดตามว่าคลิปต่อไปเนี่ยพวกเราจะมานำเสนอเทคนิคและวิธีการ ดูแลบำรุงรักษา เครื่องยนต์ในด้านใดบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม